안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Lisa Queen of Celine นั่นเองนะครับ ในตอนนี้บอกเลยว่ามีแต่คนพูดถึงมากๆเลยสำหรับลิซ่าของเรานะครับกับลุคสนามบินในวันนี้ที่มาในชุดของ Celine นะครับเรียกได้ว่าเป็น Celine ทั้งตัวเลยทำเอาแฟนคลับเนี่ยปลื้มมากๆนะครับกับลุคนี้ของลิซ่าและโดยเฉพาะแบรนด์ Celine เนี่ยจะต้องปลื้มแล้วก็รักลิซ่าจะต้องรักลิซ่าแล้วก็หลงลิซ่าในลุคนี้แน่นอนนะครับชุดนี้นะครับบอกเลยว่าน่ารักมากๆมีความวิบวับระยิบระยับนะครับเปล่งประกายเหมือนดาวมากๆยิ่งเจอแสงแฟลชจากสื่อมวลชนแล้วเนี่ยเนี่ยทำให้ลุคนี้นะครับชุดนี้ของลิซ่าของเรานั้นเปล่งแสงออกมาวิบวับวิบวับแบบตัวผมวิบวับวิบวับวิบวับมากๆเลยนะครับตั้งแต่หัวจรดเท้าบอกเลยว่าความ Celine ใจเนี่ยมาเต็มมากๆเลยหมวกไหมพรม Celine นะครับพร้อมกับชุดที่เข้าคู่กันระหว่างเสื้อแล้วก็กระโปรงที่ดูดีมากๆมีความวิบวับระยิบระยับของ Celine เช่นเดียวกันกระเป๋าเนี่ยก็ของ Celine นะครับถุงเท้าก็ยังของ Celine รองเท้าก็ยังของ Celine เช่นเดียวกันนะครับ Celine ทั้งตัวเลยจริงๆวันนี้แต่วันนี้นะครับลิซ่าของเราเนี่ยก็ยังสดใสร่าเริงมากๆเลยทักทายแฟนคลับทักทายสื่อมวลชนทุกคนที่อยู่ในที่นั้นเนี่ยดีมากๆเลยนะครับโบกมือทักทายส่งหัวใจให้แบบรัวๆมากๆเล่นแสงทั้งแฟลชเล่นแสงทั้งคนเลยจริงๆนะครับแถมยังมีโมเมนต์ต่างๆมากมายเลยที่สนามบินในวันนี้ทั้งโมเมนต์คู่กันกับพี่จีซูจนทำให้มีแฮชแท็กลิซูเนี่ยขึ้นมานะครับรวมไปถึงโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยกับแฟนๆรับจดหมายจากแฟนๆนะครับทั้งแฟนคลับของตัวเองแล้วก็แฟนคลับของจีซูรับจากแฟนคลับของพี่จีซูมาก็ยื่นให้พี่จีซูและพี่จีซูก็รับจากจดหมายจากลิซ่านะครับแล้วก็ยื่นให้ลิซ่าจนแฟนๆบางคนเนี่ยออกมาแซวกันเลยว่าทำไมทั้งสองคนนั้นไม่สลับกันเดินแล้วก็จะได้รับจดหมายจากแฟนคลับไปแต่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะครับที่แฟนคลับของทั้งสองคนนั้นจะได้มีโมเมนต์ร่วมกันกับศิลปินที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบทั้งคู่ด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่แฟนๆฟินกันมากๆเลยก็คือในครั้งนี้เราได้เห็นลิซ่ากับการใส่กระโปรงนะครับที่นานๆนานๆทีนั้นลิซ่าจะใส่กระโปรงไปสนามบินหรือว่าจะใส่กระโปรงเนี่ยให้พวกเราได้เห็นกันถ้าหากว่าไม่ใช่งานหรือว่าเป็นการถ่ายปกอัลบั้มถ่ายนิตยสารนะครับกับลุคสนามบินครั้งนี้เนี่ยลิซ่าของเราก็ใส่กระโปรงดูน่ารักดูมีความเป็นสาวมหาลัยเป็นดาวมหาลัยมากๆเลยลุคนี้ของลิซ่านะครับเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยหลงรักกันมากๆคุณพ่อเฮดีเองเนี่ยก็น่าจะหลงรักเช่นเดียวกันนะครับใส่ Celine ตั้งแต่หัวจรดเท้าขนาดนี้ถ้าหากไม่ใช่ลิซ่าเนี่ยก็คงจะไม่มีใครแล้วนะครับที่จะทำออกมาได้ดูดีขนาดนี้พร้อมกับเสื้อผ้าที่วิบวับวิบวับขนาดนี้สำหรับลุคสนามบินในวันนี้นะครับใครชื่นชอบลิซ่าในลุคนี้กันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเราเนี่ยบอกเลยว่าลุคนี้คือประทับจิตประทับใจมากๆอีกแล้วลิซ่ากับกระโปรงแล้วก็ชุดวิบวับนะครับพร้อมกับหมวกไหมพรม รองเท้าผ้าใบสีขาวกระเป๋า Celine เป็นอะไรที่ลงตัวได้ดีมากๆ ลุคนี้เนี่ยลิซ่าน่ารักมากๆ บวกกับความสดใสในวันนี้ลิซ่าของเรานั้นเอาไปเลยนะครับ สิบ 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 สมกับความเป็นลูกสาวลูกรักของ Celine นะครับ Celine ตั้งแต่หัวจรดเท้าทุกอย่างวันนี้คือ Celine ลิซ่า Queen of Celine นั่นเองนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนมารอดูกันดีกว่าว่าว่าหลังจากที่สี่สาว Blackpink นั้นเดินทางถึงอเมริกาแล้วเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง แต่ที่แน่ๆอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับ Blackpink กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง